แค่คุณลุงพูดประโยคเมื่อวานอย่างที่ผมบอกนะครับยังไม่ได้ตัดสินใจแรงสิ้นเกี่ยวกับการจะปรับขนาดในการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับในกลางเดือนนี้ 21-22 ของมีนาคมนะครับทำให้ตลาดเนี่ยคลายความกังวลเล็กๆนะครับสุดท้ายแล้วอ่ะเหมือนกับว่าตลาดก็ต้องลุ้นอีกอยู่ดีนะครับว่า Non-Farm จะออกมาแบบไหนเพราะนั้นตัวตัดสินนะครับที่จะให้ FED ว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่เนี่ยคือวันศุกร์ นี้นะครับ Non-Farm และสัปดาห์หน้า CPI สวัสดีนะครับพี่ๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Morning Talking นะครับประจำวันที่ 9 มีนาคมนะครับ 2023 นะครับก็ยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับ เพจ Elitefuns ด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางในการติดต่อนะฮะ LINE @Elitefuns นะครับสามารถที่ติดต่อสอบถามเรื่องราวต่างๆได้นะครับเมื่อวานนี้มีเนื้อหาที่สำคัญอยู่เรื่องนึงนะครับก็คือคุณลุงนะครับพาเวลนะครับ FED ได้ กล่าวนะครับต่อสภาคองเกรสนะครับเป็นวันที่2นะครับซึ่งสรุปออกมาโดยรวมๆแล้วเนี่ยพูดลักษณะเหมือนเดิมนะครับเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อแต่มีประโยคนึงสำคัญอยู่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่า จะขึ้น 0.50 หรือเปล่าหรือว่าจุด 0.25 เพราะจะต้องดูตัวเลขสำคัญอีกเรื่อยไปนะครับ ไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะครับอีกหลายๆครั้งอ่ะจะต้องดูตัวเลขเรื่อยๆไปเพื่อที่จะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่คุณลุงพูดนะครับ ทำให้ราคานะครับมีการดีดตัวขึ้นเมื่อวานนี้เล็กน้อยนะครับแค่คุณลุงพูดประโยคแค่นี้แอะเดียวเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเมื่อวานนี้นะครับก็คือตัวเลขยังจะต้องรอดูตั้งแต่สัปดาห์นี้เลยก็คือ Non Farm ก็คือวันพรุ่งนี้ แล้วก็สัปดาห์หน้า CPI ก่อนจะเจอคุณลุงนะครับอันนี้ก็คือเนื้อหานะครับคร่าวๆนะครับที่เราจะคุยกันวันนี้โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเนื้อหากันเลยนะครับว่า เมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นนะครับถ้าเราดูแล้วเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปใน โทนสีเขียว นะครับมีดาวโจนส์ที่ปิดลบเล็กน้อยนะครับก็ถ้าเราจะมองด้วยความรู้สึกแล้วว่าอาจจะแบบกังวลนิดๆนะครับแต่ก็คลายความกังวลหน่อยๆนะจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันสักหน่อยนะครับดัชนีดาวโจนส์นะครับตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับปิดลบนะขณะที่ S&P 500 NASDAQ ปิดบวก นะครับหลังจากที่คุณลุงพาเวลนะครับเสร็จสิ้นการแถลงนโยบายการเงินนะครับต่อสภาคองเกรสในวันที่2ขณะเดียวกันนะครับนักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคการเกษตรนอกการเกษตรและข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐเพื่อประเมินทิศทางอัตราดอกเบี้ยของ FED ในอนาคตดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปิดที่ 32,798.40 ลดลง 58.06 หรือลบ 0.18% นะครับ S&P 500 ปิดที่ 1,992.01 เพิ่มขึ้น 5.64 หรือบวก 0.14% และดัชนี NASDAQ นะครับปิดที่ 11,576 เพิ่มขึ้น 45.67 จุด หรือบวก 0.40% ตลาดหุ้นยุโรปนะครับปิดทรงตัวทำการซื้อขายนะครับที่ค่อนข้างจะซบเซา หลังจากที่การเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานภาคเอกชนของสหรัฐที่แข็งแกร่งเกินคาดอีกแล้วได้เพิ่มความวิตกกังวลเพิ่มขึ้นว่า FED จะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป ทั้งนี้ดัชนี Stoxx 600 นะครับปิดที่ 460.99 เพิ่มขึ้น 0.39 จุดหรือบวก 0.09% ส่วนตลาดหุ้นลอนดอนนะครับปิดบวกเล็กน้อยเช่นกันขณะที่นักลงทุน ปรับตัวรับความเห็นนะครับของคุณลุงพาเวลชี้ระบุว่า FED ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับเกี่ยวกับขนาดของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนนี้ทั้งนี้นะครับดัชนี FTSE 100 เนี่ยตลาดหุ้นลอนดอนเนี่ยปิดที่ 7,929.92 จุดเพิ่มขึ้น 10.44 จุดหรือบวก 0.13% ส่วนตลาดหุ้นโตเกียวนะครับเปิดมาบวกเลยนะ 203นะครับ.92 จุดเยนอ่อนนะครับหนุนหุ้นส่งออกนี่กี่นะครับเนื่องจากครับเงินเยนอ่อนค่าด้วยเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับได้หนุนแรงซื้อกลุ่มหุ้นส่งออกนะครับทั้งนี้ดัชนีนิกเกินะครับเปิดตลาดมาที่ 28,648.11 เพิ่มขึ้น 203.92 หรือบวก 0.72% เพราะนั้นนะครับในส่วนของตลาดหุ้นนะครับเราเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าแค่คุณลุงพูดประโยคเมื่อวานอย่างที่ผมบอกนะครับยังไม่ได้ตัดสินใจแรงสิ้นเกี่ยวกับการจะปรับขนาดในการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับในกลางเดือนนี้ 21-22 ของมีนาคมนะครับทำให้ตลาดเนี่ยคลายความกังวลเล็กๆนะครับสุดท้ายแล้วอ่ะเหมือนกับว่าตลาดก็ต้องลุ้นอีกอยู่ดีนะครับว่า Non-Farm จะออกมาแบบไหนเพราะนั้นตัวตัดสินนะครับที่จะให้ FED ว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่เนี่ยคือวันศุกร์ นี้นะครับ Non-Farm และสัปดาห์หน้า CPI โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตลาดเงินกันบ้างนะครับว่า ตลาดเงินนะครับเป็นยังไงบ้างในค่ำคืนของเมื่อวานนี้ ดอลลาร์สหรัฐนะครับแข็งค่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆนะครับในการซื้อขายหลังคุณลุงพาเวลนะครับเสร็จสิ้นการแถลงต่อสภาคองเกรสนะครับโดยย้ำว่านะครับ FED จะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับเพื่อสกัดเงินเฟ้อแต่ FED ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับเกี่ยวกับขนาดของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับในการประชุมเดือนมีนาคมดัชนีดอลลาร์นะครับเพิ่มขึ้น 0.06% แตะที่ระดับ 105.6598 ดอลลาร์แข็งค่าเทียบกับเงินเยนที่ 137.21 แข็งค่าเทียบกับดอลลาร์แคนาดาที่ 1.3799 ดอลลาร์อ่อนค่าเทียบกับฟรังก์สวิสที่ 0.9411 ส่วนยูโรนะครับอ่อนค่าเทียบกับดอลลาร์ที่ 1.0546 ขณะที่เงินปอนด์นะครับแข็งค่า เทียบกับดอลลาร์นะครับที่ 1.1841 คุณลุงพาเวลนะครับได้แถลงนโยบายทางการเงินและสภาวะเศรษฐกิจสหรัฐนะครับรอบครึ่งปี ต่อคณะกรรมาธิการนะครับบริการการเงินประจำสภาผู้แทนราษฎรนะครับเมื่อวานนี้โดยย้ำว่า FED จะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้ออย่างไรก็ดี FED ยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับขนาดของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมีนานี้โดย FED จะพิจารณาจากข้อมูลที่ได้รับเกี่ยวกับตลาดแรงงานและเงินเฟ้อก่อน ซึ่งหากข้อมูลบ่งชี้ให้ FED ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยให้เร็วขึ้น FED ก็พร้อมที่จะเพิ่มความเร็วในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ทั้งนี้นะครับนายพาเวลนะครับคุณลุงพาเวลของเรานี่แหละกล่าวว่าตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่จะมีการเปิดเผยพรุ่งนี้ 10 มีนาคม ถือเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญรวมทั้งดัชนีราคาผู้บริโภค CPI และดัชนีราคาผู้ผลิต PPI ที่จะมีการเปิดเผยในสัปดาห์หน้าก่อนที่ FED จะจัดการประชุมนโยบายทางการเงินในวันที่ 21-22 มีนาคมนี้ ดังนั้นนะครับนักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรทันทีในวันศุกร์นี้ขณะที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานนะครับจะเพิ่มขึ้นเพียง 200,000 ตำแหน่งในกุมภาพันธ์หลังจากพุ่งเกินคาดถึง 517,000 ตำแหน่งในเดือนมกราคม ดังนั้นนะครับในส่วนของตลาดเงินเนี่ยสิ่งที่คุณลุงนะครับ พูดเมื่อวานเนี่ยคุณลุงย้ำนะครับว่าขึ้นแน่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดุดันเล็กน้อยในช่วงท้ายว่าถ้าได้รับข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของ Non Farm ข้อมูลของ CPI ข้อมูลของ PPI แล้วเนี่ย FED พิจารณาแล้วเนี่ยว่าจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยให้เร็วขึ้นก็จะพร้อมที่จะทำการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยให้เร็วขึ้นเช่นกันโอ้โหประโยคนี้นะครับมีประโยคที่ผ่อนคลายอันเดียวก็คือว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับขนาดในการปรับอัตราดอกเบี้ยเท่านั้นแต่พอประโยคถัดมาบอกเลยว่าถ้าได้รับข้อมูลที่ดีแล้วหรือพร้อมที่จะต้องเร่งในการปรับก็จะต้องปรับนั่นคือสรุปง่ายๆเลยครับว่า ตอนนี้นะครับลุ้นอยู่ที่ว่า Non Farm และ CPI และ PPI จะออกมาอย่างไรถ้าออกมาดูดอลลาร์ทองคำร่วงยาวครับนะฮะเป็นเทรนขาลงแบบชัดเจนเลยอย่างน้อยนะครับเพราะว่ากว่าจะเจอคุณลุงทีนู่นนะครับคักอีก2เดือนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะทองคำกันบ้างนะครับทองคำนะก็น่าจะไม่ต่างจาก ตลาดเงินเท่าไหร่นะครับ ทองคำนะครับปิดลบ 1.40 เหรียญไม่เยอะเท่าไหร่นะครับกังวลนะครับ FED ขึ้นดอกเบี้ยเชิงรุกจากที่ผมกล่าวไปนะ สัญญาทองคำนะครับปิดลบหลังจากที่คุณลุงเสร็จสิ้นการแถลงต่อสภาคองเกรสนะก็เรื่องเดิมครับย้ำขึ้นดอกเบี้ยพร้อมที่ขึ้นดอกเบี้ยถ้าข้อมูลออกมาที่จะต้องเร่งก็จะต้องเร่งแบบนั้นเลยครับสัญญาทองคำนะครับส่งมอบนะลดลง 1.40 ดอลลาร์หรือ 0.08% ปิดที่ 1,818.60 ดอลลาร์ต่อออนซ์คุณลุงพาเวลนะครับก็แถลงจบเรียบร้อยแล้ว ในค่ำคืนของเมื่อวานนี้ก็สรุปเป็นไปตามที่ผมกล่าวไปนะครับข้างต้นนะเขาพูดเรื่องเดิมนะครับแล้วก็ยังคงต้องดูตัวเลข ต่อไปเรื่อยๆนะก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าอยู่ในช่วง หัวเรียวหัวต่อจริงครับสำหรับปีนี้นะว่าจะจบ cycle นี้หรือว่า cycle นี้ยังยาวนานนะครับส่วน ตอนนี้เนี่ยข้อมูลนะครับจาก Fed Watch Tool เนี่ยของ CME Group เนี่ยบ่งชี้ว่านักลงทุนเนี่ยให้น้ำหนักแล้วนะครับระดับ 80% แล้วที่ Fed จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.50 สู่ระดับ 5.0 ถึง 5.25% ในการประชุมนะครับสัปดาห์หน้านะ 21 22 ซึ่งเพิ่มขึ้นจากระดับ 70% ในวันอังคารและ จากระดับ 30% ในวันจันทร์คือเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอย่างรุนแรงนะครับ ซึ่งเป็นวันก่อนที่คุณลุงพาเวลเนี่ยจะแถลงต่อสภาคองเกรสนะตอนนี้คือแถลงจบแล้วก็คือ 80% เลยปรับที่ 0.50 แต่นะครับยังมีตัวเลขที่คุณลุงบอกแล้วว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณลุงจะต้องตัดสินใจจากตัวเลขที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ นั่นแน่นอนว่า Non-Farm และ CPI PPI สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ลุ้น Non-Farm กันวันศุกร์นี้นี่คือในส่วนของ ตลาดทองคำนะครับ เพราะฉะนั้นนี้นะครับตลาดทองคำนะครับพอจะสรุปได้ง่ายเลยครับก็เป็นลักษณะโครงสร้างเดียวกับ ตลาดเงินลักษณะเดียวกันนะครับยังถูกกดดันด้วยข่าวสารนะครับนโยบายทางการเงินของคุณลุงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของคุณลุงจริงๆนะครับเราไปดูนะครับในส่วนของตลาดน้ำมันกันบ้างเป็นยังไงฮะน้ำมันนะครับ WTI นะครับปิดลบ 92 เซนต์เล็กน้อยนะครับกังวลแหละขาขึ้นดอกเบี้ยนะครับฉุดดีมา น้ำมัน WTI นะครับปิดลบติดต่อกันเป็นวันที่2เนื่องจากนักลงทุนนะครับยังคงกังวลว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกของธนาคารกลาง FED เนี่ยจะส่งผลต่อเศรษฐกิจและความต้องการในการใช้น้ำมันโดยความกังวลดังกล่าวนะครับได้บดบังปัจจัยบวกจากรายงานสต็อกน้ำมันดิบเนี่ยที่ลดลงมากกว่าคาดด้วยนะในสัปดาห์ที่แล้วนะสัญญาน้ำมันดิบนะครับ WTI เนี่ยหรือ ลดลงนะครับ92เซนต์หรือ 1.19% ปิดที่ 76.66 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลส่วน Brent เนี่ยลดลง 63 เซนต์ หรือ 0.76% ปิดที่ 82.66 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลก็น้ำมันดิบนะครับง่ายๆสั้นๆเลยนะครับก็คือยังได้รับแรงกดดันนะครับ จากพาเวลนะฮะที่เดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกต่อไป ความกังวลนะครับ แม้ว่าเมื่อวานนี้นะครับจะมีสต็อกน้ำมันเนี่ยลดลงเยอะมากเลยนะแต่ไม่ได้เป็นปัจจัยหนุนเลยนะครับยังข่าวของ นโยบายทางการเงินหรือสิ่งที่คุณจะทำหรือ FED เนี่ยจะทำในสัปดาห์นี้เนี่ยบดบังทุกอย่างเลย นะครับก็ในส่วนของน้ำมันนะครับคือต้องรอลุ้นจีนอย่างเดียว นะรอลุ้นจีนแล้วก็อย่าให้ Non-Farm นะฮะและ CPI เนี่ย พุ่งขึ้นแค่นั้นเองครับ ก็ยังพอที่จะ หายใจหายคอได้คล่องขึ้นนะครับน้ำมันก็ยังโดนควบคุมอยู่ในกรอบเหมือนเดิมนะครับน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นก็โดนเหมือนกันทั่วหน้าเราไปดูในส่วนของคริปโตเคอเรนซีกันบ้างหลุด 22,000 เรียบร้อยนะครับเป็นทางการนะจากที่เคยขึ้นไปสัมผัสนะครับที่ 25,000 ตอนนี้นะครับลงมาอยู่ที่ 21,700 เรียบร้อย นะครับ ETH ก็ 1,500 เรียบร้อยนะครับทุกตัวลงหมดจากเรื่องอะไรครับก็คือเรื่องราวเดียวกันนะครับ จากนโยบายทางการเงินนะครับที่จะเข้มงวดมากขึ้นในการที่จะเอาเงินเฟ้อให้ลงคือถ้าเราจำมาได้ดีนะครับ Bitcoin นะตอนที่เงินเฟ้อขึ้นนะครับ Bitcoin จะวิ่งตามเงินเฟ้อเลย นะเพราะว่าเงินมัน อเมริกาพิมพ์ QE ถูกไหมใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยเงินในระบบมีเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องแบ่งเงินตรงนั้นนะสามารถที่จะไปลงทุนนู่นนี่นั่นได้เยอะ นะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เงินเนี่ยแห่เข้ามาในคริปโตเคอเรนซีตอนขาขึ้นครั้งก่อนนะครับของ cycle ก่อน คราวนี้พอโดนดึงเงินกลับนะครับลดการทำ QE แน่นอนว่าคริปโตเคอเรนซีก็ส่งผลนะครับแล้วก็ส่งผลมาจนถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคริปโตเคอเรนซีนะครับออกมาค่อนข้างชัดเจนว่ายังคงเป็นตลาดหมีนะครับเหมือนเดิมและยังคงเป็นตลาดหมีเหมือนเดิมซึ่งเป็นโอกาสอยู่แล้วครับโอเคนะครับเราไปดูในส่วนของตารางเศรษฐกิจวันนี้บ้างนะครับว่าตารางเศรษฐกิจข่าวสารในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับถ้าเราดูจากด้วยสายตาแล้วนี่เหลืองหมดเลยนะครับให้หายใจหายคอบ้างนะครับ วันนี้นี่มีตัวเลขสำคัญอยู่ตัวเดียวนะครับตอนประมาณ สองทุ่มครึ่ง นั่นคือ employment claim นะครับก็คือการยื่นสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ซึ่งตัวนี้ส่งผลเหมือนกันนะครับซึ่งแต่ละสัปดาห์ที่ออกมาเนี่ยยังคงแข็งแกร่งในทุกๆสัปดาห์เลยนั่นคือการว่างงานเนี่ยลดลงนะครับแต่ก็ตึงๆแล้วแหละนะแต่ก็ค่อนข้างที่จะติดค่ามินมาหลายสัปดาห์แล้วนะตัวเลขคาดการณ์เนี่ยก็ยื่นสูงขึ้นนะถ้าไม่ออกมาเขียวอีกก็ Non-Farm นี่คือตอนนี้นี่ Non-Farm นะครับ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะสำหรับ Non-Farm ในวันศุกร์นะครับโอเค นะครับก็ก่อนที่เราจะเข้าในเนื้อหานะครับของอารมณ์ของราคากันเรามาสรุปภาพรวมก่อนนะฮะเมื่อวานนี้คุณลุงกล่าวจบ สั้นๆนะครับกล่าวจบเรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าย้ำการขึ้นดอกถ้าได้ข้อมูลแล้ว ก็พร้อมที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยโดยเร็วเพื่อเอาเงินเฟ้อลงให้ได้แน่นอนว่าส่งผลต่อทุกสภาวะตลาดแต่จะส่งผลจุดจุดหนึ่งครับถึงจุดจุดหนึ่งแค่นั้นคือพี่ๆดีนะครับคือเราไม่ต้องกลัวหรือกังวลมากนะฮะเทแน่ ถ้ามันเป็นไปตามนั้นถูกไหมครับแต่สุดท้ายนะครับขึ้นดอกไงก็แล้วเถอะ เจอสภาวะเศรษฐกิจถดถอยแน่นะครับคือตัวนี้มันก็อยู่แล้วแหละนะเศรษฐกิจชะลอตัวเศรษฐกิจถดถอยหรือจะใช้คำจำกัดความยังไงก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าถึงตรงนั้นเนี่ยสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยพร้อมที่จะขึ้นทุกเมื่ออยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้มันเป็นไซเคิลในสิ่งที่คุณจะทำตลาดกลัวอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเรามองอีกแบบนึงนะครับตลาดกลัวคือโอกาสถ้าตลาดดีใจ happy เรากำลังไม่ดอยก็เหวอะเรากำลังจะเข้าเดินแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดความกลัวเนี่ยแน่นอนครับว่าถ้าเรา management ดีนะครับเราจะได้จุดเข้าที่เกิดความกลัวสุดขีดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย cycle มีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นนะครับพื้นฐานในการที่จะวางแผน management เนี่ยเราต้องทำให้ดีที่สุดสมมติถ้าเราจะพลาดนะครับเราจะตายในสนามรบเป็นคนสุด ท้ายๆเลยนะครับนั่นหมายความว่าเราทำดีที่สุดแล้วแต่เราจะตายได้แบบอย่างภาคภูมิใจ นะครับมีแค่นั้นจริงนะครับคือใน mindset ความคิดของผมนะครับเราไม่สามารถจะชนะตลาดได้นะครับเราไม่สามารถจะ bias ตลาดได้ถูกต้อง ทั้งหมดเราเตรียมตัวปิดประตูแพ้ได้เลยไม่วันใดวันหนึ่งครับคุณต้องเจอแต่เราต้องมี mindset ที่ว่าเราก่อนหน้านั้นเราจะต้องวางแผนอะไรบางอย่างให้ถูกต้องถ้าเราเป็นนักรบเหมือนกับว่าเราต้องเตรียมกระสุนให้นานที่สุดและใช้กระสุนให้เปลืองน้อยที่สุด เพื่อรอถึงวันนั้นวันที่ทหาร ในสนามรบ ไม่มีกระสุนยิงแล้วแต่เรายังมีกระสุนเหลือเฟือ นั่นแหละครับ เราต้องรอถึงวันนั้นนั่นหมายความว่าตลาดสิ้นสุดการกลัวสุดขีดแล้ว ดังนั้นเนี่ยพอคุณลุงพูดในลักษณะแบบนี้นะครับตัวเลข non farm CPI และ PPI เนี่ยสำคัญขึ้นมาทันทีเพราะว่าคุณลุงย้ำเลยนะครับทำให้เมื่อวานนี้ตลาดไม่ panic มากในวันที่2นะครับซึ่งตัวเลขเนี่ยออกมาถามใจผมนะผมยังคิดว่ายังออกมาในลักษณะของตลาดแรงงานแข็งแกร่งอยู่ไม่รู้นะยังคิดว่าในตลาดแรงงานแข็งแกร่งอยู่ต้องมาลุ้นต่อว่าถ้ามากกว่าคาดก็หนุนดอลลาร์ครับแต่ถ้าน้อยกว่าคาดก็กดดันดอลลาร์เล็กๆเล็กๆนะครับไม่เยอะเพราะสุดท้ายต้องดู CPI อีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิด CPI ออกมาดีด้วยหรือชะลอด้วยตลาดจะกลับเลยครับในระดับหนึ่งสุดท้ายมีโอกาสที่ถ้าจะหลุดกรอบหรือ breakout นะครับจะเป็นหลุดและหยุดชะลอแต่ถ้าเกิดมอง2วันนี้ พรุ่งนี้หนุน บางตัวอาจจะเป็น breakout ในระดับหนึ่งเลย ตลาดอาจจะวิ่งแรงเลยในวันศุกร์นะครับไม่รู้แหละจะลงหรือขึ้นแล้วแต่ตัวเลขที่ออกมา <laughs> ล้วนๆเลยฮะเพราะฉะนั้นการเทรด breaking news ในวันศุกร์เนี่ยจะเทรดง่ายเลยนะถ้าตัวเลขออกมาดีดอลลาร์หนุนดอลลาร์ถ้าตัวเลขออกมาไม่ดีก็ยังถือค่าดอลลาร์ได้อยู่เพราะสุดท้ายต้องดู CPI อีกอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย breaking news ในวันศุกร์เนี่ยเราเจอกันอยู่แล้วนะครับเราจะเทรดง่ายขึ้นนะครับใน Public เลยนะครับตอนประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะถ้าจะไม่ผิดนะ Non Farm ดูเวลาทีผมชอบดูเวลาผิด นะครับโอเคนะครับเนื้อหาของข่าวเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับเป็นประมาณนี้เลยดังนั้นวันนี้ไม่มีตารางข่าวเลยอาจจะมีความผันผวนบ้างขึ้นตอนประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะเป็นอารมณ์ของข่าวของเมื่อวานหรืออาจจะไม่วิ่งอยู่ลักษณะของกรอบไซด์เวย์พักตัวรอ Non-Farm พรุ่งนี้ คิดว่าน่าจะเป็นประโยคหลักมากกว่านะครับ โอเคครับวันนี้นะครับถ้าพี่มัดผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยพี่เดไว้นั่นนี้ที่นี้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับให้กับเพจ Elitefuns ทั้ง2ช่องทางด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ